น้องบอมแท้ว่ะ บ่แม่นเด้ทุกคน
งามก็น้องบอมเป็นบ่ หัวกับปากเบี้ยว
บ่แม่น
อย่าว่าหัวแล้วแม่เจ็บเลย
สบายดีทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้ทุกคนก็เฮ็ดน้องยูซ้อมหอมจังซี่เนาะทุกคน ก็คือน้องยูจะมาลงครัวแต่งกินเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะทุกคน เป็นมื้อสันวันดี ซึ่งเป็นมื้ออ่าวันแม่ทางประเทศลาวเขาเนาะ
แม่น
ซึ่งประเทศลาวเขามีแต่วันแม่เด้อทุกคน
บ่มีวันพอ
ปีหนึ่งสิมีครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าบ่มีวันพ่อเหมือนประเทศไทยเนาะสิมีแต่วันแม่
แม่น
เป็นเอ้ย <laughs> เป็นหลานนี่สิเป็นยูทูบเบอร์ได้เนี่ยสิเป็นยูทูบเบอร์เต็มน้อย
อุ้ย <laughs> ญาติกองแล้วหนึ่ง
<laughs> ซึ่งเป็นอ่าวันที่น้องยูอัดคลิปมื้อนี้นะเป็นวันที่แปดเดือนสามแล้วทุกคน
กงกับมื้อวันศุกร์
กง กงกับมื้อวันศุกร์พอดีเป็นวันแม่หญิงสากลเนาะ ทั่วนะอ่าทั่วประเทศลาวค่ะเลยเลยนะทุกคนเนาะ แล้วคือมื้อนี้นะเฮาก็สิมาแต่งกินเนาะอายหันสิมาแต่หลวงพระบางเนาะเพิ่นสิมาแต่หลวงพระบางแล้วน้องยูสิมาเฮ็ดก้อยป่าสู่ว่าอายกินเนาะทุกคน
แม่นเพราะนานๆทีเราได้เจอกันเทื่อนึง
ก้อย แม่ คิดฮอดพ่อกับแม่เนาะพ่อกับแม่บ่ได้มาจังซี่ทุกคนเพิ่นอยู่ไกลเนาะ และอีกอย่างก็คือวันแม่สินะแม่ฝากของกินมาให้แต่ลองซ่านได้ทุกคน
<laughs>
ตอนนี้เอ้ยก็กำลังไปเอาของกินอยู่เนาะตอนนี้เพิ่นฝากมาแม่ไปรับเอาเครื่องอยู่
ไปเอาเครื่อง
มารอลุ้นกันเนาะว่าแม่อ่ำฝากหยังมาให้เฮาเนาะทุกคน แต่ตอนนี้น้องยูซิซ้อมหอมก็เด้อเนาะเพิ่นบอกว่าเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของทาเด้อไปแล้วเฮาเริ่มลงมือเฮ็ดเลยจึงสิได้กินข้าวเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงจะเข้าสี่โมงแล้ว ยังบ่ได้กินข้าวสวย
ขออภัยในการในกล้องสั้นนะทุกคนเพราะน้องบอมอุ้มหลานอยู่เนาะ ซึ่งเนาะหลานน้อยก็อยากแบบว่าอ่าเอาหูความหน่อยนึงแล้ว
บ่ดื้อบ่ซนจักหน้อยแล้วบ่เพิ่นนะ ว้าว ใครมาเอ่ย
สบายดี
โอ้
ที่ไม่ได้ร้อนกัญชา
คุณนายว่าจะมาทุกคน บ่ได้ไปเพื่อผู้อื่นได้เสื้อนี้
ที่ไม่ได้ร้อนกัญชา
เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องลงก็เนาะมาเบิ่งกันว่าเราจะเครื่องหยังแด่มื้อนี้แม่อ่ำฝากมา
นี่มันลงมาที่ สบายดี
แม่อ่ำก็ฝากเครื่องมาให้อยู่ข้าวนะทุกคนเว้ยเด้อ มีข้าวแล้วแม่อ่ำฝากข้าวมาให้เนาะข้าวหมดแล้วเพิ่นฝากเป็นข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวเนาะอันนี้แม่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าให้เอาข้าวมาแล้วทุกคนเดี๋ยวก็อันนี้นี่
หิวหิว เปรี้ยวปากเว้ย
คืออะไรเนาะ ให้เอาไปแกะอยู่ไหนไป
อืม
เอาผิดได้ เดามึงดูว่าแมนเดอร์อยู่ข้างใน
ได้ฟิวขนาดนั้นทางพี่ต้องเตรียมจะกินทางพุทธนะแบกผักเด็กนัก
ถ่ายมึงดูว่าแมนเดอร์อยู่ข้างใน
<laughs> มี
แกะอยู่ซื่อๆ บางทีแม่ฝากคำมาเฮ้อดี
อืม ลูกที่ดีบ่แม่นฝากคำไปให้แม่แต่แม่ฝากคำมาให้
จิบจิบอ่ะ กินไปเนาะโอ้ย
โอ้ไม่ยังแดงๆขนาด
ย่างบานเทนซ้ำกันเราไปก่อน
เห็นแล้ว
ย่าง
เห็นแล้ว
เออ ว้าวโอ
อื มอื้ ม
มันเดือนี้เข้าไหม
อุ้ยอุ้ยเข้าไหมโอ้
โอ้พอดีเลยเขาดังไฟเขาว่าซีเอ็ดครัวเขาไม่อยู่เขาไม่เอาเมิด
อืม
<laughs> โอ้เกี่ยงมาพ่อมึงไหม
แม่รู้ใจจริงๆ
แม่รู้ใจขนาดทุกคน
อื ม โอ้เออเจ็บแขว
แม่ฮู้ว่า แม่ฮู้ว่าเขาบ่มีข้าวไหม้แม่ก็เอาต้มมาเฮอแล้วก็มีอันมากไม้อีก
อืมจองแล้วมักนั้นพอดี
โอ้เบิ่งมา อ้าวอยู่ท้องกูโคตรแดงเลยบอม
ใช่เบิ่งได้ อืม
รอดบ้านน้องเฟสเป็นแล้วทุกคนนะ
อันนี้มักรอดอยู่เหือนน้องแฝดเด้อทุกคนโอ้ยเจ็บเคี้ยวเลยน้องอยู่เอ้ย อื
อืม
ม
บ่ได้สม
อ้าว
บ่ได้สมเลย
อืมอืมโคตรหวานเลยเนาะ สมพอเขาจึงไปลักเอาเนาะ ว่าบ่
แม่ว่ามักรอดเป็นหลายหลายแต่ว่าบ่ค่อยมันมาต่อสีสุกคนละทุกคนแล้วบ่เห็น บางจิว่าซั่น
ซุก ซุกมาแล้วเขาไปลักเอาบางเนาะ
อันนี้คือมักรอดหวานเด้อทุกคนมักรอดหวาน ซึ่งเขาสิบ่บอกเนาะว่าเขาปลูกซื่อๆฮู้แต่ว่าของเฮาเนาะเออนะ <laughs> ยายคนฮู้อีกว่าปลูก
อืม
อืม
อ่อนหวานเนาะ
อืม
เสียดายไปอยู่บ้านเอาไปขาย ทุกคนเอ้ยรถสาวปลายพันแล้วเด้อทุกคน
ประมาณนี้แหละทุกคน เพิ่นก็มาฮอดแล้วอันนี้ก็เป็นของต้นของฝากจากแม่อำขอบใจอีแม่หลายๆเด้ออีแม่เข้าเบิ่งคลิปนี้นะ
<laughs>
อืมของมากลูกเลยแม่เอ้ย ทุกคนทุกคนบ่ได้เห็นน้องบอมเกือบว่าโดนเติบแล้วเนาะและมื้อนี้เนาะเฮาสิให้ทุกคนได้เห็นว่าน้องบอมเป็น อ่าน้องบอมนะหลังจากที่น้องบอมอ่าไป ผ่าฟันผุเอ้ยฟันผุทางแคแมงได้ฟันผุ
ฟัน
มา
ฟันเออฟันคุด
ฟันคุด ฟันคุดหรือเคี้ยวซาวเนาะทุกคนหลังจากกลับมาได้สองมือเนาะหน้าตาของเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เลย เพิ่นบ่ได้อมมันอื่นไว้ได้ทุกคนบ่ได้อมได้
อย่าจับ
แม่นว่าขอโทษ <laughs> เพิ่นบ่ได้อมมันอื่นไว้ได้ทุกคน
เป็นตาอายเว้ย
<laughs> หน้าหน้าก้อนนั้นกับตัวนี้
นะคือ
มานี่จ้ะ
น้องบอมแท้ว่ะ บ่แม่นได้ทุกคน
งามก็น้องบอมเป็นวะ หัวกับปากเบี้ยว
บ่แม่น
อย่าหัวแล้วไม่เจ็บเลย
ไม่พอดูผาหัวหัวผู้เดียวคุณไหมยังบ่ได้หัวซ้ำหัวผู้เดียว
เมื่อกี้นี่
อันนี้ก็คือน้องบอมเด้อทุกคนอันนี้เด้อ
เมื่อกี้นี่มันกะ
ก็คืออัปเดตอากาศของน้องบอมเนาะหลังจากที่ไปผ่าผ่ามาหันเป็นจังไดแด่ไข้ไล่เติบแล้วบ่
ตอน ตอนผ้ามากะอืมบ่ใคร
มาก็จ้าผม
ตอนผ้ามาก็ยังบ่ใครเนาะ มือทับอิดเป็นจังใดกะอายไข่ก่อนมือทับอิดหลายเติบเนาะมือทับอิดทั้งรู้สึกว่ากินข้าวกินข้าวบ่ได้พอกินข้าวแล้วรู้สึกว่าเลือดออกขาวเลือดแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกว่าแซ่บทุกคน บ่เป็นแซ่บแบบกินข้าวแล้วแซ่บนะรู้สึกว่ามันแซ่บเหือกมัน
เพราะว่าเหือดเพิ่นปาดออกเลยเนาะทุกคน
บ่เป็นนำเฮาเว้าหลายเดี๋ยวบ่เฮาเว้าหลายแล้วก็แบบเมื่อกี้นี้เอื้อยไปเอาเครื่องเนาะแล้วก็เอาหลานเนาะทุกคน แล้วเว้านำหลานหยอกหลานหั้นนะคันบ่หยอกแล้วหลานไห้เดะแล้วก็หยอกหลานหั้นรู้สึกว่ามันมันหนีบเข้ากันแบบทางเทิงกับทางกองหนีบเข้ากันแล้วมันรู้สึกว่าตอนนี้มันคือคือขึ้น
อันนี้เป็นยังนี่ อาจารย์มันเป็นตุ้มยังนี่จ้า
คือว่า มื้อเช้านี้บ่ค่อยเป็น
บ่บ่ได้เคยเลย ทุกคนยืนยันได้ทุกคนเป็นพยานได้ว่าน้องบอมหน้าบ่ได้เคยเลย
กัดบอดนั่นมันบอก
อืม
ยังสภาพเดิม
<laughs> ตัว
ยังสภาพเดิมด้วยทุกคน
เลย
อันนี้คือน้องบอม
อืม
บ่คือกันเลย
เยอะ
อันนี้คือน้องยูเด้อ
อืม
อืม
มากินเองนะ
บูลลี่หมู่เว้ยเออ
บ่ได้บุลลี่อัปเดตอากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งพี่ๆ เอฟ ซี เป็นห่วงฮอดหลายๆเนาะอ่าน้องยูก็อัดคลิปแต่คนเดียวช่วงนี้เนาะทุกคนน้องบอมก็
บ่
พักฟื้นเว้าก็บ่ค่อยได้หลาย แต่ว่าอยากเว้านำเพิ่นไง
กินนี่มาหนึ่งนะ
ก็ขอบใจพี่ๆทุกคนเนาะที่เป็นห่วงเนาะก็ ก็ได้ให้กำลังใจว่าขอให้หายไวแล้วก็พยายามเซาไวๆนะทุกคนท่านหมอท่านหมอกำหนดอาทิตย์หนึ่งเนาะ
โอ้
อาทิตย์มึงจึงให้ไปตัดฝ้ายแม่ยิบออกก่อนนะหลังจากตัดฝ้ายมาก็ยังบ่ฮู้เลยว่าสิเว้าได้บ่
ช่วงนี้ก็บ่ได้กินหยังหลายนำเพิ่นดอกเนาะกินแต่ข้าวต้ม
กินแต่ข้าวต้ม
ข้าวต้มข้าวเนาะทุกคนต้มข้าวให้เพิ่นเอาเนาะส่วนนี้ก็ได้
น่าจะจนสิเป็นข้าวต้มข้าวละ
อ่า
ตอนนี้เราก็ค้างน้ำแกงขึ้นแล้วเนาะทุกคนเพื่อสิเฮ็ดแกงเนาะอันนี้ก็คือ อ่าส่วนที่เราสิเฮ็ดก้อยบ่ได้เนาะ
เฮ็ดแกง
เราสิเอามาเฮ็ดแกงเนาะ
อ่า
บอกเลยว่าสิแซ่บแน่นอน แกงใส่ส้มบ่
แกงใส่ส้ม
อันมีมากอันมักข้ามนี่นะ
ใส่มะขาม
หลังจากที่เราเฮ็ดแกงแล้วไปเรียบร้อยเนาะทุกคนเราก็สิพากันมาซอย อ่าเฮ็ดก้อยเนาะอันนี้ก็สิซอยต้นอยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนนี่เป็นซีน ซีนปลานิลเนาะปลานิลน้องว่าปลากระสังก็จ้ะ
จ้า
ตัวนี้หน่องบอก
ปลานิลน้อง
กระสัง
ก็สั่งอ่ะ
ก็สิซอยได้อยู่
บัดนี้น้องมันบ่มีซีนละ
ลักษณะตอนแบบนี้เนาะหลังจากเราอ่าตอนนี้บ่ได้เยอะเด้ทุกคน หลังจากนั้นน่ะเราก็ยังสิเอาอ่ามาคั่นอีกคั่นใส่มะนาวเนาะมันสิยุบลง
โลละร้อยบาท
ที่แม่ว่าเดี๋ยวเมื่อกี้นี่แม่
ยุบลง แล้วก็สิน้อยๆเท่าที่ก้อยแหละตอนเยอะๆเท่าพอสองดิวยุบลงกันเหลือพอดีก้อย <laughs> อืม
เจ้าบ่เอาเงินเขาบ่กล้าฝาก
เราตลอดเจ้าบ่เอาเงินทำปากกาฟังฟังตลอด
เมื่อเพิ่นอีกบัดนั้น
เอ๊ะเมื่อกี้อีแม่ว่าเดี๋ยวก็ปีใหม่ทำเมื่อละเมื่อนำเพิ่นเองเดี๋ยวก็
<laughs> อืม สิประมาณนี้เนาะ
เครื่องเขาไล่นะ
ตอนเมื่อละเครื่องเพิ่นไล่นะตอน
เราต้องเอากลางออกลืบเอาแต่ซีนโดยเฉพาะเด้อทุกคนหนังหั้นเราก็ลืบออกต่างหากอีก
มีได้จาเมื่อได้
แล้วเราสิเอาไปอ่า คั่วบัดนั้นหนังให้มันยุบก่อนเนาะแล้วจึงสิเอามาซอยอีกรอบหนึ่ง
ว่าเดี๋ยวเนาะ
เพราะว่าเราสิเอามาซอยปนกันแล้วมันสิยากหั้นนะทุกคน
บอม
ตัดภาพมาอีกทีเนาะทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็เอามากอ่าหนาวหันบีบใส่แล้วเนาะน้องอยู่มาบ่ทันเนาะแล้วเราก็สิมาปรุงเครื่องตามอ่าตามใส่อีกเนาะเพราะว่ายังบ่ปรุงครบ ตอนนี้ก็สิเอาเผ็ดซื่อซึ่งขั้นตอนต่อไปนะทุกคน ปกติจะบ่มีเด้อแต่ว่าเฮาสิใส่เนาะเพราะว่าเฮาสิได้
สูตรใหม่
บ่เป็นสูตรใหม่ มันมีน้อยเราเพิ่มเพราะมันมีหลาย <laughs> โดยเอามักปีมาใส่ แล้วก็ตามด้วยหอมเนาะ ถ้าไผมีซีนหลายแล้วบ่เอาเสื้อก็ได้เด้อทุกคน คันมีซีนหลายนะมักปีบ่จำเป็นเนาะเพราะว่าเฮาหันเอาเสื้อซื่อๆเอานะ
อันนี้ข้าวคั่วเด้อ
ตามด้วยข้าวคั่ว
อันนี้แม่นอันโซดาเด้อโซดาหัวใส่ นี่ครับโหละโซดา
หมกเผ็ด
สูตรของซานแบบนี้เด้อสูตรของซาน สูตรของเวียงมานึ่งสูตรของเหนือมานึ่ง
คุเล
คนให้เข้ากันแล้วก็สิ
บ่ตีกันเด้อสามกับเก้าพอดีสามหาอยู่หากิน
จบเนาะทุกคน เว้าเก่งเนาะเจ้าเนาะทันกินล่ะ
เอาสาม
มื้อหน้าฟ้าเราแม่
ซื้อซื้อสามอันสแตนเลสงามๆไม่ขายบ่สามอัน
หน้าตามัน หอมละลายเด้อ
<laughs> สิมาซีเบิ่งบัดนี้นะทุกคน ส่วนหลายเขาจะบ่เห็นซีดเนาะเขาเห็นแต่หอม เบิ่งซีมก่อน
อืมโอเค
โอเค
เฮาเฮ็ดก้อยสุกเด้อ
จับมานี่บ่ได้กินตอนแต่กินผัก
โอเคแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม แซ่บหลายทุกคน มาเดี๋ยวเราก็จะหาข้าวไปกินแล้วเนาะตอนนี้
เปิดพัดลมให้ข้า
ว้าวทุกคนตอนนี้เราก็เฮ็ดกินแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อเนาะนี่ก็คืออาหารใน
ข้าจะนอน
มื้อนี้เนาะก็สิเฮ็ด
ก้อยปลา
ก้อยปลาแล้ว
เปิดพัดลมค่อยๆให้
แกง
ก็แกงปลา
ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะนอน
ผักคิ้วผักสลัดผักแตง
กินน้ำเพิ่นได้อยู่หวะ
เฮ้ยกินแล้วเว้ย
<laughs> มามาทุกคนมาลงมือกินข้าวนำกันเด้อเนาะ อืม
กินข้าวบ่แซ่บปานเดิมมื้อนี้นะ
อาหารก็แบบ อาหารนี้แบบนี้ก็โดนๆได้กินเนาะเพราะว่าปลาขึ้นราคา
เอาพี่บอกสิพิษนะวันนี้มา
<laughs> ได้อยู่บ่เบิ่ง
พี่ก็ยังพี่เออเอา
ยำจักเด้ออมเอาวะ
ว้าวสู้ได้ดิเซอร์
เปิดพัดลมให้ข้าพเจ้าหน่อย
บ่
อืม
เออ ซึ่ง
ข้าพเจ้าเหงื่อแตกแล้ว เปิดแม่มันจะได้มันอยู่ห้องแอร์ออกไปสิ
ซึ่งน้อง ซึ่งน้องบอมหันไปได้โลกทั้งสองเนาะแต่ว่าโลกทางถึงกับทางกองนั่นท่านหมอแนะนำทำอีกว่าสิโลกแต่ทางกองท่านนั้นทางสองเบื้องเนาะแต่ท่านหมอแนะนำว่า ว่าโลกบ่ได้
แล้วออก
เจ้าสิเจ็บแฮงแต่ว่าถ้าสิโลกนะให้โลกทางถึงกับทางกองเพราะว่าทางถึงถ้าบ่โลกมาอนาคตภายหน้ามันจะเฮ็ดให้มันทางถึงมันแค้วมันรีบเอาหนังละ
เบืองเดียว
มันเย็นไหมมากิน
คือเนาะ
โอเคเนาะทุกคนมามากินข้าวเฮาเนาะ ข้าวเจ้าเนาะมื้อนี้เนาะ
อยากเผ็ดหน่อยนึงเนาะ
ข้าวเหนียวของเฮาหมดแล้วข้าวเหนียวนะแม่อ่ำหาก็ฝากมาเนาะ
พอดีสำหรับเจ้าแต่เผ็ดสำหรับเรา
มาทุกคน
เออนี่ นี่แหละเอาเห็นเลยเออ
กว่าสิได้กินข้าวแต่ละที่เนาะทุกคน
อยู่คนเดียวให้แล้ว
<laughs> ก็สิประมาณนี้แหละมีคนน้อยแล้วเนาะก่อนสิได้กินข้าวก็ได้
เออ อย่าเล่นอย่าเล่นว่าให้มากแล้วใส่แขนอยู่เลย
วาง มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
ตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อทุกคน อันนี้ก็คือเก็บภาพบรรยากาศอ่าการกินข้าวกับพี่สายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ กนานๆที่เราจะได้เจอกันเนาะทุกคน เพราะว่าพี่สายเพิ่นจะได้พักเวียก บางทีก็หนึ่งเดือน บางทีก็สองอาทิตย์มาเทื่อนึงประมาณนี้เนาะทุกคน อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันแม่เนาะแม่ไอ้แม่อำก็ฝากของมาให้เนาะ ซึ่งน้องยูน้องบอมบ่มีหยังให้เนาะทุกคนเฮาก็มีแต่คำอวยพรให้แม่และก็ทุกคนนำเด้อ มื้อนี้เป็นวันแม่สากลแห่งประเทศลาวเฮาเนาะ ก็ขออวยพรให้อ่าแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนหรือพ่อพ่อ เอฟ ซี หรืออ้ายน้องทุกคนที่เข้ามารับชมน้องแฝดอยู่ในตอนนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนอ่ามีสุขภาพแข็งแรงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี ให้ร่ำให้รวยเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ น้องบอมน้องยูบ่มีหยังให้เด้อทุกคน มีแต่คำอวยพรเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเด้อ ตอนนี้ก็สิเกี่ยวเข้านอนแล้วเนาะ เพราะว่าอยากนอนแฮง โอเคเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องบอมน้องยูเลยเด้อ ซึ่งตอนนี้น้องบอมบ่ได้มาปิดคลิปนำเราเนาะ เพราะว่าเพิ่นหันปวดฟันอีกแล้ว เพิ่นเข้าไปนอนไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เราเด้อ บ๊ายบาย